สวัสดีครับพี่น้องประชาชนครับ นี่คือรายการ วันศุกร์เสรีไทย ที่จะมาพบกับพี่น้องประชาชนทุกสัปดาห์ ใช้คำว่าวันศุกร์นี้ก็คงจะชัดเจนนะครับก็ตรงกับวันศุกร์ ที่คุณประยุทธ์จันทร์โอชาออกรายการในประเทศไทย แต่รายการของเราคงจะไม่ได้ใช้เวลายาวนานเท่ากับ คุณประยุทธ์ที่ไปรบกวนเวลาของประชาชนนะครับ เวลาของเรานี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องประชาชนที่สนใจว่า บ้านเมืองจะเป็นอย่างไรและก็มีคนไทยส่วนหนึ่งที่รักประชาธิปไตยไม่ยอมสยบให้กับอำนาจเผด็จการของคุณประยุทธ์ ได้จัดรายการขึ้น ทุกวันศุกร์ โดยจะมี นักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยนี้ออกรายการ ในเวลาอย่างนี้แหละครับ หมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันไป คุณประยุทธ์ออกรายการคืนความสุขมาเก้าครั้งแล้วครับ แล้วก็ เราก็จัดรายการวันนี้เป็นครั้งแรก เพราะว่าเราถือว่า ได้เวลาที่จะต้องเริ่มต้นต่อสู้ทางความคิดกันแล้ว ว่าสภานิติบัญญัติแห่งชาติที่คุณประยุทธ์ตั้งขึ้นมานั้นและอ้างว่าเป็นประชาธิปไตยนั้น จะให้ประโยชน์ให้ความสุขกับประชาชนได้จริงหรือไม่ รายการของเรานี้จะตอบโต้ การกระทำ ที่ไม่ถูกต้อง ของรัฐบาลคอสช.และก็จะรายงานเรื่องราวต่างๆขององค์การเสรีไทย ให้ผู้รักประชาธิปไตยและสนใจ การต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยของเสรีไทยนี้ได้ทราบ วันนี้ผมขอจับประเด็นไม่กี่เรื่องนะครับ เรื่องแรกคุณประยุทธ์ออกรายการ ในวันศุกร์เมื่อหัวค่ำว่า สังคมไทยไม่ใช่สังคมศักดินาหรือสังคมไพร่ ผมเองไม่ได้ไปเถียงคุณประยุทธ์นะครับแต่ที่ผ่านมาการต่อสู้ ประชาธิปไตยของกระบวนการประชาธิปไตยในประเทศไทยนั้นเราพูดถึงระบบอำมาตยาธิปไตย ที่มิได้ไปก้าวล่วงสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ เราหมายถึงระบบราชการ ให้ความสำคัญกับระบบราชการ ทั้งนี้ก็ไม่ได้ไปตำหนิติติง ข้าราชการประจำทั้งหมดนะครับ แต่หมายถึง ระบบการจัดงบประมาณ ที่มาจากเม็ดเงินภาษีของประชาชน ในระบบประชาธิปไตยนั้นเราจะเอาเงินภาษีของประชาชนเนี่ยฮะกลับไปสู่ประชาชนมากที่สุดแต่วันนี้คุณประยุทธ์เมื่อทำรัฐประหารคุณประยุทธ์ได้แสดงตัวชัดเจนว่าคุณประยุทธ์ได้เสริมสร้างระบบอำมาตยาธิปไตยให้เข้มแข็งขึ้น คุณประยุทธ์ได้เอาเม็ดเงินต่างๆที่มาจากภาษีของประชาชนนั้นไปบำรุงบำเรอประโยชน์ให้แก่ข้าราชการ อ้างว่าก่อสร้าง สิ่งถาวรวัตถุต่างๆแต่คุณประยุทธ์ไม่ได้ก่อสร้างคุณภาพชีวิตหรือความสุขของประชาชนเลย ยกตัวอย่างง่ายๆครับ เงินรายได้หรือเงินที่เราเรียกว่าเงินเดือนคนสูงอายุคนแก่ หกสิบได้หกร้อย เจ็ดสิบได้เจ็ดร้อยนี้ เป็นไปตามพระราชบัญญัติผู้สูงอายุสองห้าสี่หกที่ท่านทักษิณชินวัตรออกกฎหมายฉบับนี้ขึ้น เราแบ่งงบประมาณส่วนหนึ่งดูแลคนสูงอายุ แต่คุณประยุทธ์ได้ประกาศชัดเจนแล้วครับว่า จะตัดเงินผู้สูงอายุนี้ทั้งประเทศครับ เข้าใจว่าจะรับวันสุดท้ายน่าจะเป็นวันที่สามสิบกันยายนนี้ครับ งบประมาณใหม่ไม่มีแล้ว แล้วเอาเงินส่วนนี้ กลับมาเพิ่มประโยชน์ ให้แก่ข้าราชการประจำ ด้วยการปรับเงินเดือนของข้าราชการขึ้นอีก แปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต้องใช้งบประมาณอีกประมาณ สองหมื่น กว่าล้านบาท เพิ่มค่าครองชีพให้แก่ข้าราชการอีก หนึ่งพัน เป็น สองพัน แล้วก็เพิ่มเบี้ยเลี้ยงอีก นี่ยังไม่พูดถึง กฎหมาย กฎอัยการศึกนะครับ ที่ เมื่อประกาศกฎอัยการศึกนี้เวลาราชการ จะถูกนับเป็นสองเท่า แล้วจะมีผลตอนที่ข้าราชการเกษียณอายุก็จะเพิ่มรายได้เงินเกษียณอายุมากขึ้นอีก อย่างนี้แหละครับที่เขาเรียกว่าระบบอำมาตยาธิปไตย คุณประยุทธ์ไม่ได้เข้าใจสิ่งนี้เลยนะครับ เรื่องที่สองครับ คือเรื่องของการพัฒนา ระบบการศึกษา ปรากฏว่า แนวโน้มของคุณประยุทธ์ จะตัดเงินช่วยเหลือลูกหลานคนยากคนจน นะครับที่เราเรียกว่าเงินกยศเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษา เห็นชัดนะครับว่า คุณประยุทธ์กำลังสร้างระบบอำมาตยาธิปไตย เมื่อก่อนคุณประยุทธ์และพรรคพวกของคุณประยุทธ์ คือกลุ่มกปปสคุณสุเทพ พยายามจะบอกว่า ระบบที่เป็นอยู่ในสมัยท่านรัฐบาลทักษิณรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์นั้น เป็นระบบทักษิณ นะครับแต่วันนี้เห็นชัดเจนว่าระบบทักษิณนั้น คืนความสุขให้ประชาชนอย่างแท้จริงคือนำเงินงบประมาณแผ่นดินภาษีของประชาชนกลับคืนหาประชาชน แต่ระบบคุณประยุทธ์นี่เป็นระบบอำมาตยาธิปไตยแท้จริงเลยครับ คือเอาเงินภาษีของประชาชน ไปใช้กับโครงสร้างส่วนบนเป็นหลัก คุณประยุทธ์ไม่เข้าใจปัญหาเท่าไหร่ ผมเองก็เสียดายนะครับคุณประยุทธ์พยายามตั้งใจจะเป็นอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรี รายการคืนความสุขคุณประยุทธ์นี่ว่าจริงๆก็คือการเตรียมตัวเป็นนายกรัฐมนตรีต่อสายตาประชาชน แต่สิ่งที่คุณประยุทธ์พูดมานี้ หลายครั้งเนี่ยผมว่าประชาชนลงคะแนนได้นะครับว่าคุณประยุทธ์สอบตก ยกตัวอย่างง่ายๆครับ คุณประยุทธ์รับเองครับในวันศุกร์ที่ผ่านมาว่า ขณะนี้เนี่ย มีคนจบปริญญาตรีเนี่ยครับตกงานถึงร้อยละห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่แทนที่คุณประยุทธ์จะพูดถึงต้นเหตุของปัญหา คุณประยุทธ์กลับไปพูดปลายเหตุบอกว่า เด็กไทยเนี่ยครับ ไม่ควรจะเรียนปริญญาตรีควรจะไปเรียนอาชีวะ ถ้าคุณประยุทธ์ใช้มาตรฐานอย่างนี้ทำไมไม่ให้ลูกสาวของท่านนะครับไปเรียนอาชีวะล่ะครับ ส่งไปเรียนอยู่ที่ออสเตรเลียทำไมล่ะครับ ผมว่าคนไทยทุกคนครับมีสิทธิ์ที่จะใฝ่ฝันที่จะเป็นอะไรก็ได้ แต่วันนี้การตกงานของ นักศึกษาปริญญาตรีนั้นก็เป็นผลกระทบจากการรัฐประหารของคุณประยุทธ์ การที่คุณประยุทธ์ไม่เคารพกฎหมายไม่เคารพกติกาประชาธิปไตย ก็ส่งผลให้ ต่างประเทศคว่ำบาตรการส่งออกได้รับผลกระทบการท่องเที่ยวได้รับผลกระทบการลงทุนได้รับผลกระทบคนก็ตกงานก็เห็นชัดๆอย่างนี้แหละครับ แต่คุณประยุทธ์กลับไม่พูดความจริงเหล่านี้ ดังนั้นวันนี้จะเห็นได้นะครับว่ารายการที่คุณประยุทธ์พบประชาชนวันศุกร์นั้นเนี่ย ว่ากันจริงๆก็คือ แหมผมอยากจะตั้งชื่อว่า รายการ พล่ามประจำวันศุกร์มากกว่าคือมันไม่มีเนื้อหาเลยครับ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับ ที่ผมอยากจะบอกกับท่านก็คือ การที่คุณประยุทธ์ ตำหนิติเตียนกระทรวงมหาดไทย ศูนย์ดำรงธรรม สอนข้าราชการสอนผู้ว่าราชการจังหวัดบอกว่าเวลาจะพูดนี้ต้องพูดในสิ่งที่คนเขาอยากฟัง ไม่ใช่พูดตามใจตัวเองที่อยากจะพูด ว่าจริงๆแล้วคุณประยุทธ์ก็กำลังทำในสิ่งที่คุณประยุทธ์ด่าตัวเองนั่นแหละครับ อีกนิดเดียวครับท่านผู้ชมครับ ขบวนการเสรีไทยหรือองค์การเสรีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชน และประชาธิปไตยที่มีท่านเลขาธิการคือท่าน จารุพงษ์เรืองสุวรรณ จะมีโอกาสมาพบกับท่านนี้ จะได้รายงาน ความคืบหน้าต่างๆที่เราทำงานกันมานะครับ งานแรกที่เราได้ทำชัดเจนที่สุดนะครับ ก็คือ เราได้ร่วม กับขบวนการประชาธิปไตยของประชาชนคนไทยและคนต่างประเทศทั่วโลก ในทุกๆประเทศนะครับเพื่อสร้างเป็นเครือข่ายเดียวกัน ในการประสานงานเพื่อจะต่อสู้เรียกร้องให้ประเทศไทยกลับคืนสู่ประชาธิปไตยโดยเร็ว อันนี้ดำเนินการแล้วครับ เรื่องการคุ้มครองสิทธิของประชาชน นะครับ เรื่องสิทธิมนุษยชน อันนี้เราได้เริ่มดำเนินการที่จะเอาปัญหาต่างๆที่คณะคสช.กระทำต่อคนไทยเนี่ย มาแจ้งให้ท่านทราบโดยเฉพาะเรื่องของคุณกฤษดาคุณแสน เรื่องนี้ใครก็รู้หมดแล้วนะครับ ว่าคุณประยุทธ์กระทำการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างเลวร้ายที่สุด ถึงขนาดสำนักงานข้าหลวงใหญ่สหประชาชาติได้ดำเนินการแล้วครับ และเรียกร้องให้คุณประยุทธ์ตั้งคณะกรรมการสอบสวนแต่คุณแทนที่คุณประยุทธ์จะได้สำนึกและตรวจสอบโครงการโครงสร้างของตัวเองกลับไปปฏิเสธโดยสิ้นเชิงก็สนุกกันใหญ่นะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องสั้นๆท่านเลขาธิการท่าน จารุพงศ์ได้ประกาศไม่รับรองรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวแล้วนะครับและเรียกร้องให้ประชาชนทั่วโลกร่วมกันสร้างรัฐธรรมนูญเราจะร่างรัฐธรรมนูญแข่งกับ รัฐบาลคสช.ของคุณประยุทธ์ครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับพบกันสัปดาห์หน้าครับ